สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ The Side Arms วันนี้นะครับห่างหายกันไปนานนะฮะเพราะว่ามีภารกิจที่ผู้ชายทุกคน เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งหลังแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นนะฮะก็คือมีไอ้ตัวเล็กนะครับตอนนี้ก็พอมีเวลาว่างนะครับก็ขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนาน นะครับวันนี้เราอาจจะเอาของเก่ามาเล่าใหม่นะครับแต่อาจจะไม่เก่ามากนะ บางคนก็ยังมองหาอยู่นะครับแต่กระแสมันวูบลงไปนะฮะก็คือตัวนี้ครับ กล่องแดงจากอิตาลีเนี่ยแหละครับ Tanfoglio นะครับ Made in Italy เขียนอย่างนี้นะครับกล่องแดงสวยงามมาก Tanfoglio นะครับ ตัวนี้นะครับซื้อมาได้นานมากแล้วนะครับ เพื่อจะมายิง ipsc นะครับแต่ก็ ต้องหยุดไปเพราะว่าต้องคอยเลี้ยงดูเจ้าตัวเล็กนะครับ ก็ถึงเวลาที่มารีวิวกันฉะนั้นตัวนี้เนี่ยซื้อมานานแล้วฉะนั้นไม่เดิม นะฮะของเดิมมาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นประกับไม้อะไรต่างๆนะตัวนี้แหละปึ๊บเปิดออกมาให้ดูเลย ตอนนี้มันกลายมาเป็นอย่างนี้แหละ เป็นปืนด้ามทองนะครับด้ามทองแล้วก็ เดิมที่มีแม็กมาให้2ตัวนะครับ ไอ้กล่องตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นเครื่องมือชุดล้าง ของ Tanfoglio นะครับ แมกกาซีนเขาที่แถมมามี2ตัวนะครับเป็นเงาแวบเลยนะสวยงามมากลิ้นแดงด้วย ตัวนี้ผมก็ยิงมาบ้างแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาลงสนามแข่งเลยนะครับ โครเมียมดูมัน สุดยอดจริงๆเด้อเช็ดทำความสะอาดนะ วิ้งอ่ะ วิ้งมาก มาดูปืนดีกว่า นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับก็ เหมือนปืนทั่วๆไปครับ มีเอกสารวิธีการใช้วิธีการดูแลนะครับแล้วก็ อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนทุกครั้งจับปืนนะครับเอาแมกกาซีนออกก่อนนะครับแล้วก็ตรวจเช็คว่าปืนปลอดภัยไม่ปลอดภัย นะครับ เคลียร์นะครับทิศทางปลอดภัยลั่นไกทิ้งนะครับ โอเคปืน safe นะครับ Tanfoglio ตัวนี้เป็นตัวสต็อก2นะครับ ดูมิติโดยรวมก่อนนะฮะมิติโดยรวมเนี่ยปืนนี้มีความยาวประมาณ รวมห่างด้วยก็ประมาณ21 ครึ่ง 21 เซนครึ่งตีเป็นนิ้วนะ ตีเป็นนิ้วก็จะเป็น8นิ้วครึ่งโดยประมาณ นะครับ ความสูงวัดจากศูนย์บนยันศูนย์ล่างประมาณ13ครึ่ง13เซนครึ่ง นะ จากด้ามด้านล่างขึ้นไปข้างบนก็จะประมาณ5นิ้วเกือบครึ่งอีกนิดเดียวครึ่งนะครับส่วนลำกล้องตัวนี้เป็นขนาด9 มม.นะฮะ ถ้าตีเป็นเซนคนถนัดเซนนะครับก็จะประมาณ 7.3 เซนถ้าคนถนัดนิ้วก็จะเป็น 4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ขนาด 9 มม. นะฮะ เป็นตัว Double Single นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Double Single Made in Italy นะฮะ Double Single คืออะไรนะครับ เห็นนกไหมครับ เห็นนกนะครับ เห็นไก่นะครับ เมื่อไก่เดินนกจะขยับ เห็นไหมฮะ เมื่อไก่เดินนกจะขยับ นะครับ เมื่อถึงจุดนกจะสับ เมื่อนกสับอุบไกไว้ก่อน สไลด์เดินนะครับ อีกทีเพื่อคัดปลอกทิ้ง นะครับ ไก่นกจะถูก reset ให้เปิดให้ง้างอย่างนี้ และไก่ ก็จะอยู่ในตำแหน่ง ได้ยินเสียงคลิกนะฮะ ในตำแหน่งนี้ นะครับ แทนที่จะอยู่ตำแหน่งที่มันอยู่หน้านะครับ กลายเป็นว่าไก่เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง นี้แทน โอเคไหมฮะ โอเคนะครับ double single นั่นก็หมายถึงถ้าสับแล้วไม่แตกสามารถสับอีกสับอีกไม่แตกคัดลูกทิ้งเลยกลายเป็นซิงเกิลแล้วก็ยิงต่อไป โอเคไหมครับ ปืนตัวนี้มีเขาเรียกว่า ambidextrous นิดนึงตรงที่ว่า safe มี 2 ด้านนะครับ safe เป็น safe ambi นะฮะ พัก safe นิ้วโป้งด้านขวานะครับ จะเป็นพัก safe ใหญ่ จับถนัดนะพัก safe ได้พักนิ้วได้ รูปทรงบางคนก็ดูคุ้นๆนะเอ๊ะปืนตัวนี้เนี่ยมัน ดูคุ้นคุ้นหูคุ้นตานะครับ คุ้นหูคุ้นตาจังเลยมันดูเหมือนปืนยี่ห้ออะไรนะ คำตอบก็คือ CZ CZ SP01 Shadow นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Copy เลยว่าได้ นะฮะ Copy ออกมาได้ดีกว่าไหม ผมชอบมากกว่า เพราะว่า 1 Beaver Tail ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ นะครับ ผมจับแล้วไม่เจ็บมือเท่า ไม่เจ็บมือเท่า แล้วก็สามารถที่จะดันมือผมเนี่ยให้ขึ้นสูงขึ้นไปนะผมรู้สึกว่า CZ มือผมยังโดนกดอยู่ นะครับ สองนะครับ ท้องไกแบนนะฮะผม ท้องโกร่งไกเนี่ยแบนผมสามารถที่จะ มันจับถนัดของสำหรับตัวผมนะ บางคนไม่ ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมชอบอย่างเงี้ย จับแล้วมันเรียบเนี่ย ถนัดดี โอเคนะครับ grip ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นของ e w i c นะครับ เป็น grip ทองเหลือง ซึ่ง สวยงาม นะฮะกลายเป็นปืนเงินทองเลยนะครับ ปืนเงินปืนทองนะฮะยิ่งยิงยิ่งเสียเงินเสียทอง นะครับ โอเค สวยนะฮะปืนสีเงินด้านเรียบจะเป็นเงากระจกนะครับ ด้าน ด้านโค้งมนจะเป็นด้าน serration นะครับ ด้านหลังด้านหน้าพร้อมนะครับปืนตัวนี้ค่อนข้างที่จะเซตมาเพื่อการกีฬานะฮะ จะไม่เน้นเรื่องการป้องกันตัวเพราะศูนย์เสริญความจริงศูนย์นี้ก็เปลี่ยนนะจากศูนย์เดิมเป็นศูนย์ดำธรรมดานี่เป็นศูนย์ fiber optic ศูนย์หลังปรับได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ยังไงดีล่ะ frame ตัวนี้นะครับเนื่องถ้าคุณคุ้นเคยกับพวก CZ อยู่แล้วนะฮะ frame ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่า frame หุ้มสไลด์ นะครับ frame หุ้มสไลด์ frame หุ้มสไลด์นั้นหมายความว่ายังไง เวลาคุณจับ high grip เนี่ยนิ้วโป้งคุณจะอยู่แถวนี้ นะครับ กดให้ตายไงก็ไม่ทำให้สไลด์เฉื่อยพอเข้าใจไหมฮะเวลาเราจับปืนเนี่ยนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ นิ้วโป้งอยู่นี้กดให้ตายยังไงสไลด์ก็ไม่เฉื่อยนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือขึ้นลำยาก ขึ้นลำยากหมายถึงว่า คุณอาจจะขึ้นลำอย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะต้อง pinch มือหรือว่า จีบปากจีบคอ pinch เข้าไปนะครับ แต่ความจริงแล้วคนที่เล่นปืนแนวเนี้ยเขาไม่ค่อยขึ้นลำกันอย่างนี้นะ เพราะว่าเวลาเขาเสียบแม็กสังเกตนะฮะ ถ้าเขาเสียบแม็กเข้าไปเนี่ย นะครับ พอเปิดเห็นฟึบเขารวมปืนรวมแม็กได้ปุ๊บมือเขากางเสร็จเขาพลิกปืนขึ้นมา แล้วเขาก็กระชาก แค่นั้นเองนะครับก็พูดง่ายๆก็ให้ขึ้นลำแนวเนี้ย ไปเมื่อกี้ผมไม่ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วมัน สไลด์มันค้างถูกไหม นะครับ ขึ้นปุ๊บ เรียบร้อยลั่นไกได้นะครับสังเกตตัวลำกล้องลำกล้องเนี่ยเป็นลำกล้องแบบ bull barrel ใช้ปากกาชี้ นะครับ ลำกล้องจะไม่มี bushing ไม่มีอะไรนะครับลำกล้องเป็นลำกล้องที่บานออกมาทางปลาย นะฮะ เปิดให้ดู นะครับ ลำกล้องเนี่ยตรงนี้จะแคบนี้จะบานโอเค คางนี่หนาเตอะเลยนะ มันหนักนะตัวนี้ คางหนาเตอะเลยคือลำกล้องตัวนี้ก็คือถ่วงน้ำหนักไว้แหละ นะครับตัวนี้ยิง ipsc นะครับ IDPA ยิงไม่ได้ นะน้ำหนักเกินแล้วก็ลำกล้องเนี่ย มันเป็นโคนซึ่งเกิน4นิ้ว นะครับ ยิงไม่ได้ใน ipsc คุณจะโมอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะถ้ายิง production นะครับยิง production ก็น้ำหนักไกลนะครับเรามาดูน้ำหนักไกล น้ำหนัก double จะต้อง มากกว่า5ปอนด์ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เท่าไหร่หนอ double นะครับ double คือง้างนกเลย ง้างไกลเลย 625 ครั้งที่2ปื๊ด514 ครั้งที่3ปื๊ด514 average ครับ นัดแรกประมาณ6นะครับ มาดูซิงเกิลครับซิงเกิลก็คือนกง้างแล้วนะครับ ลองดูปึ๊บ215 ครั้งที่2 213 2139 ก็คือ214 average ออกมา โอ้โอเคลียร์ลืมเคลียร์ครับ เอาใหม่ครับปึ๊บ นัดแรก3และ2 2 1 5 214 average ออกมาประมาณ 2.15 คือ 3 ปอนด์โดยประมาณนะครับซิงเกิลอยู่ที่ 3 ปอนด์มันก็ไม่ได้เบาไม่ได้หนัก โอเค เวลายิง นี่คือ double 6 ปอนด์ นะครับ 6 ปอนด์โอเคนะ โอ้ยปืนกระดิกจังเลย โอเค ซิงเกิล ไกมันลากค่อนข้างยาวนะ ลองดูนะ ไกซิงเกิลปุ๊บ มันจะมีช่วง play นิดหนึ่ง นะ ช่วงฟรี พอถึงตรงเนี้ยตึงมือเสร็จ นิดเดียว ครับ สไลด์เดินคืนไก นี่แค่นี้ นะฮะ ถ้าเราปล่อยนิ้วสุดปุ๊บ แล้วเป็น double ไกจะ มาถึงจุดนี้เลย โอเค นะครับ วิธีการถอดประกอบปืนตัวนี้นะครับ ปืนตัวนี้มันจะมี จุด2จุดตรงนี้ เลื่อนจุด2จุดให้ตรงกัน โอเค ง้างนกกันนะเลื่อนจุด2จุดให้ตรงกัน แล้วก็พูดง่ายกระทุ้งตัวนี้ออก กระทุ้งออก ก็ถอดออกมา ถอดออกมาปึ๊บ โอเค ถอดออกมาแล้วเรามาดูท่อนบน ก่อนไหม เข้าเซฟนี้ก่อน ท่อนบนนะฮะเป็นสปริง recoil แบบตัวนี้ผมก็ เอ๊ะผมซื้อมาเปลี่ยนผมเนาะ จำไม่ได้ นานเกินจำไม่ได้ นะครับ สปริง recoil ลำกล้องนี่ไม่ใช่ถอดธรรมดานะฮะ ก็คือถอดออกไปข้างหน้า หรือเปล่า ถอดไปข้างหน้าป่ะ อ๋อ เอา bushing นี่ออกก่อน ตัวครอบสปริง recoil แล้วก็ยกลำกล้องถอดออกมาข้างหน้าก็จะเหลือแต่สไลด์เปล่านะครับ สังเกตนะ สไลด์เนี่ย มันมีพื้นที่แค่นี้เอง แล้วไอเห็นรางตัวนี้มันก็คืออยู่ในเฟรมทั้งนั้นเลย นะครับอยู่ในเฟรม ครับตัวนี้ก็ยิงมาบ้างนิดหน่อย ครับ โอเค สไลด์ ฟืด ลำกล้องที่ว่าเป็นโคนนะครับเนี่ยครับสังเกตไหม แคบ บาน มันจะเหมือนลำโพงออกไปโอเค <coughs> แลม ขัดเงาสวย แลมขัดเงาสวยเห็นไหมฮะ งานมันก็โอเคนะพูดถึงไม่แย่เลย ผมชอบ ความคิดเห็นส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวบางคนก็ไม่ชอบ ครับ ชุดข้างในเอาพูดง่ายๆนะ Shadow เป็นไงไอ้นี่เป็นงั้นนะครับวิธีการถอดประกอบอะไรต่างๆคล้ายๆกันหมด นะครับ ก็ใครเล่น Shadow ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่ นะฮะเพราะมันเป็นตัวก๊อปกันมานะครับเป็น แฝดคนละฝา Shadow มาจากเช็กไอ้นี่มาจากอิตาลีนะ Tanfoglio มาจากอิตาลีผมเคยไปเยี่ยมโรงงานด้วยโรงงาน อยู่หลังเขาอะอยู่ที่เบรเชีย ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงมั้ง จากมิลาน ขับรถไป ฝั่ง ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบาเรต้าด้วยนะเบรเชียเหมือนกัน ก็ไปดูโรงงานเขาก็มีเครื่องจักรเก่าแก่มากนะครับปืนแต่ละตัวนี่ก็ดูขลังดีไปดูโรงงานมานะครับก็โอเค ปืนมีประมาณแค่นี้ครับ นะฮะ วิธีใส่นะครับเราก็จะเอาลำกล้องใส่ไปจากข้างหน้าโอเค พอมันอยู่เสร็จปุ๊บ ประกอบสปริง recoil เราจะ ครอบไอ้นี่เข้าไปก่อน นะไอ้ที่ผมดึงออกมาเมื่อกี้มันไม่ออก แล้วก็ใส่เข้าไป ในรู โอเคแล้วค่อยๆดันสปริงเข้าไปค่อยๆดึงต่อสปริงเข้าไปแค่นี้ง่ายๆ นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้แต่ว่าคุณต้องดูว่า คุณใช้กระสุนแรงแค่ไหนก็ต้องลองชงสปริงกันชงกระสุนกันนะฮะมันให้มัน match กันไม่อยากให้สปริงมันอ่อนเกินไปจนปืนมันกระแทกมาข้างหลังพอปืนกระแทกมาข้างหลัง มันกลายเป็นว่าปืนมันสะบัดถูกไหมถ้าสปริงแข็งเกินไปก็ถอยไม่สุดนะมันขึ้นอยู่กับกระสุนด้วยนะ อ่ะคราวนี้วิธีใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ สไลด์อมเฟรม โอเค เสียดายนะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปทดสอบยิงเนาะ แล้วก็เลื่อนจุด2จุดให้ตรงกัน โอเค แล้วก็ใส่ สลักเข้าไปคันค้างสไลด์ใส่ไปตรงๆดื้อๆดังแกรกเสร็จปุ๊บปล่อย ปืนเคลียร์โอเค ลั่นไกทิ้ง Tanfoglio Stock 2 นะครับ พูดถึงแล้ว Tanfoglio Stock 2 เป็นปืนที่ สวยงามนะถ้าแต่งนะสวยแล้วก็มีแชมป์หลายคนใช้ยิงดีนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่มีชั่วโมงบินเยอะขนาดนั้นจะสรุปได้ว่า ปืนมันดีไม่ดีจริงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ด้วย feeling ที่ จับแล้วเข้ามือนะฮะน้ำหนักที่ หนักพอใช้ได้ นะครับทำให้ผมสามารถสันนิษฐานได้ว่าปืนตัวนี้ ยิงดี recoil นุ่ม นะฮะมือผมใหญ่ไกมันไม่ได้ไกลเกินไปสำหรับมือผมฉะนั้นเนี่ย สบายอยู่แล้วและ magazine เนี่ย ปลดคือล่วง ปลดคือล่วงนะครับด้วยปุ่มปลดแม็กที่ยื่นออกมา จากเดิม เยอะมาก ทำให้เวลาเรายิงสะบัดปลดแล้วนะครับ แล้วก็ บ่อแม็กนะครับมันผายออกมานิดนึงนิดเดียวจริงๆนะแต่ด้านหลังนะครับ แต่มันไม่ได้ ไม่ยากเลยนะที่จะใส่แม็ก ใส่ค่อนข้างง่าย นะฮะ เป็นปืนที่ พูดได้เลยว่า ถ้า ได้ลองยิงคงหลงรัก นะครับถ้าได้แข่งกับมันคงหลงชอบ ตัวนี้ซื้อจากร้านไพศิษ โอเคบริการดีมากคุณเอ็ก ร้านไพศิษฐ์ขอบคุณมากครับ ที่บริการผมทุกสิ่งทุกอย่างแม้ผมจะไม่มีเวลาก็ช่วยแต่งปืนให้ด้วยนะฮะผมก็ซื้ออุปกรณ์รอให้ ว่างผมก็ใส่แต่ มันคือไม่ว่างเลยตลอดมาก็ ขอบคุณคุณเอกจริงๆร้านปืนไพศิษฐ์นะครับเชิญทุกท่านไป เยี่ยมชมได้แก เป็นคน น่ารักใจดีนะครับคุยง่าย โอเค นะครับแล้วก็ยิงปืนเก่งนะฮะความรู้เรื่องการยิงปืนถามแกได้แล้วก็น้องออยนะครับซึ่ง แต่งงานไปกับ พี่อ๊อฟนะฮะ <laughs> มือหนึ่งประเทศไทยครับผมบ้านนี้นะครับร้านนี้ สุดยอดนะครับ ไปไม่มีผิดหวังได้ความรู้กลับมาแม้จะไม่ได้ซื้อนะครับแต่ก็อยากให้ไปอุดหนุน โอเคปืนตัวนี้นะครับ ยอมรับว่าดีแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ยิง นะฮะ ถ้ายิงไปแล้วอาจจะเปลี่ยนคำพูด ว่ามันอาจจะดีมากๆหรือว่า มันก็ ไปไม่ถึงความคาดหมายก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดผมได้ลองใช้มันเยอะๆดูก็อาจจะ หาข้อสรุปให้ แฟนๆ YouTube Channel The Side Arm ได้นะครับว่ามันดีไม่ดียังไง ยังไงก็ นะครับฝากไว้ประมาณนี้ นะครับ Tanfoglio Stock 2